ป้ายยาเรตินอลสำหรับมือใหม่ ใครนะคะที่กลัวแพ้หน้าพังจากการใช้เรตินอลนะ อยากให้มาลองตัวนี้มากๆ คือมันอ่อนโยนมากจริงๆทุกคน ถึงขั้นที่แบบหน้าบอบบางแพ้ง่ายอะ่ะ ยังใช้ได้อะ่ะ เป็นของ Smooto นะทุกคน Retinol Rejubright and Acne Serum คือเป็นเรตินอลที่แบบว่าใช้ได้ทุกวันจริงๆ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะช่วยเรื่องสิวได้ครบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวจุดด่างดำคือช่วยปลอบบำรุงผิวได้แบบดีมากๆอะทุกคน ใช้เท่าเมล็ดถั่วลันเตาแค่นี้พอ นี่เกลี่ยเบาๆให้ทั่วใบหน้าแบบนี้เลย เห็นไหม แค่เนี้ยก็ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะละ ที่สำคัญเขาไม่ทำให้ผิวแห้งนะทุกคน
ช่วงแรกอาจจะใช้สัก2-3ครั้งต่อสัปดาห์ก่อน แล้วค่อยขยับมาเป็นวันละครั้ง
เพราะว่าตัวเนี้ยเขาใส่ Encap Retinol มา 1% คือแบบเดียวกับเรตินอลแพงๆเลยทุกคน แต่ว่าได้ทั้งสารสกัดจากดอกเดซี่และเซรามาย 7 ชนิดที่มาในราคาหลักสิบ คือคุ้มมากๆอ่ะ ยิ่งใช้คู่กับ Moist Ampoule ตามสูตรแซนด์วิชยอดฮิตนะ โอ้โห
ผิวจะเนียนสวยกระจกแบบนี้เลย
เชียร์ให้ลองมากๆ แนะนำเลย